จะพาทุกคนมาดู คือเช้าวันนี้พี่พิมพ์ต้องไปทำงานใช่ไหมทุกคน แล้วแบบว่าหิมะอะค่ะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ แล้วก็แบบว่าตกเยอะมาก ดูสภาพ ขาวโพลนไปหมดเลยนะคะ แล้วก็มีความหนาด้วยนะคะ แล้วก็รถบัสไม่วิ่งนะคะ มีการประกาศเนาะ เออ รถบัสไม่วิ่งนะคะ คือดูทุกคน ลูกชายคือไปจะไปทำงานนะคะ ไปไม่ได้เพราะว่าไม่มีรถบัสนะ เดินกลับบ้าน ให้คุณพ่อให้คุณพ่อไปไปส่งเนาะ คุณพ่อก็ต้องไปส่งนะคะ แต่ว่าบนถนนก็มีหิมะอยู่นะทุกคน เขาเคลียร์ไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ นี่จะเห็นว่ามีเพื่อนบ้านเคลียร์นะคะ เห็นไหม เขาจะเคลียร์เป็นทางไว้เนาะ เวลาเขาเดินไปลงรถเนาะ เคลียร์แล้วแต่ว่าหิมะก็ยังตกอยู่นะคะ อันนี้คือรถ รถของใครไม่รู้เราไม่รู้จักอาจจะเป็นของเพื่อนรถเพื่อนบ้านนะคะ คือเขาเขาจอดด้านนอกอะทุกคนดู อืม รถมอไซค์ของเพื่อนบ้านเหมือนกัน คือสูงอะไม่เคย คือไม่เคยเห็นสูงขนาดนี้ ถ้าสูงขนาดนี้ก็คือเดี๋ยวสักสายๆนะคะ สักสายๆก็ เอ่อ แดดนะคะ ถ้ามีแดดมีดวงอาทิตย์แดดออกก็จะสวยงามเนาะ อาจจะออกไปถ่ายให้เพื่อนๆดูได้เนาะ ตอนนี้ก็คือว่าดูต้นมงต้นไม้หลังคาหมด รถบัสไม่วิ่งแล้วรถนะคะ ทุกคนถ้าไม่จอดในโรงรถด้านล่าง ชั้นชั้นใต้ดินเนาะ ก็จะเป็นสภาพแบบนี้ก็คือต้องเคลียร์หิมต้องเอาหิมะออกให้หมดก่อน แล้วก็เครื่องยนต์ก็จะมีความเย็นเนาะ ก็ต้องสตาร์ทเครื่องไว้ อืม ส่วนของพี่พิมพ์เนี่ยก็คือจอดด้านล่างแล้วนะคะ เมื่อก่อนก็จะจอดตรงนี้แหละ เวลาจะไปไหนทีนึงถ้าหิมะตกก็คือแบบว่าใช้เวลานานนะคะ ห้านาที สิบนาที สิบห้านาทีกว่าจะไปได้เนาะ หลังคาโรงรถ โอ้โห ทุกคนมันหนา มันหนาจนแบบว่ามันมองอะไรไม่เห็นเลยตอนเนี้ย แล้วจะให้ทุกคนดูว่าเขาก็ยังตกอยู่ เห็นไหม ยังตกอยู่ตลอดเลยทุกคนนะคะ นักเรียนเนี่ยก็คงจะ เอ่อ จะไปโรงเรียนยังไงเนาะ กำลังคิดอยู่เนาะ ทุกคนดูมันไม่ได้ขับเร็วได้นะ มันก็ต้องขับฝ่าหิมะไปแบบเนี้ย แล้วบนท้องถนนก็ขับเร็วไม่ได้ เพราะว่ามันก็จะมีความลื่นเนาะ ก็มาถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ นิดหน่อย เช้านี้พี่พิมพ์ก็ไม่ได้ไปทำงานแล้วนะ เพราะเพื่อนบอกว่า เอ่อ หิมะมันตกหนักขนาดเนี้ย เราจะเลื่อนไปเป็นพรุ่งนี้ดู ดูก่อนว่า เอ่อ พรุ่งนี้เนี่ย หิมะยังตกอยู่ไหมเนาะ พี่พิมพ์ทำ เอ่อ ต้มข่าไก่ <laughs> ทำสาคูน้ำกะทิไว้เรียบร้อย จะเอาไปกินกับเพื่อนที่ทำงาน ทุกคน ไม่ได้ นะคะ ต้องรอ อืม อืม โอเคทุกคนนะคะ หวังว่าหิมะตกครั้งนี้พี่พิมพ์จะไม่ป่วยอีกนะ โอเคลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายทุกคนนะคะ ใครที่ยังไม่เคยเห็นหิมะว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้น่าจะน่าจะได้แบบว่า พาทุกคนออกไปข้างนอกนะคะ รอรอก่อนเนาะรอให้มีแสงมีอะไรนิดหน่อยอุ้ยทุกคนก็เสียงเด็กเสียงเด็ก เด็กอ่ะจะมีความตื่นเต้นจะมีความแบบว่า บอกว่าไงอ่ะเด็กอ่ะจะมีความสนุกสนานเนาะแต่ผู้ใหญ่อ่ะ จะรู้ว่าวันเนี้ยคือ เอ่อจะต้องเป็นวันที่ไปทำงานลำบากต้องแบบนะหลายอย่างเคลียร์โรงรถแบบกวาดพื้นใครที่มีบ้านนะคะทุกคน ใครที่มีบ้านแบบเนี้ยไม่ได้นั่งอุ่นอยู่ในในบ้านได้นะอุ้ยหนาว เขาก็จะต้องมากวาดทุกคนเขาจะต้องมากวาดรอบๆเนี่ยนะคะ โอเคทุกคนลาไปแล้วนะคะบ๊ายบายนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะมาดู ระเบียงฝั่งนี้กันบ้างทุกคน ให้ทายว่าเป็นยังไงโอ้ย โอ้ยเต็มค่ะทั้งคืนเลยนะคะเมื่อคืนพี่พิมมาถ่ายก็ยังไม่ขนาดนี้ทุกคน กระถาง นกน้อยของพี่พิมพ์นะคะนะนกกาปลอมของพี่พิมพ์โอ้ ทุกคน โอ้คือภาพออกมาน่ะมันสวยนะทุกคน เขาถ่าย คือภาพที่ออกมามันสวยนะแต่ว่ามันเย็นมาก ถ่ายให้ดู แต่ว่ามันเย็นทุกคน เด็กๆก็ เด็กๆก็ไม่น่าจะไปทำงานกันนะวันเนี้ย นะคะ โอ้หนาว หนาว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  อืม ไม่ไหวทุกคนหนาวหนาวจริงจังเดี๋ยวรอให้ มีแสงแดดอีกหน่อยนึงเนาะนะคะเดี๋ยวพี่พิมพ์ก็จะถ่ายทุกคนดู โอ้หนาว ตอนนี้ก็เปิด เครื่องทำความ ร้อนเนาะ อืม ทุกคนก็ขอบคุณนะคะขอบคุณใครที่เข้ามาติดตามชมเนาะ นะคะ เดี๋ยวรอให้ มีแสงแดดนะคะรออีกสักประมาณ สิบเอ็ดโมงหรือว่า ก่อนเที่ยงเนาะเดี๋ยวพี่พิมจะออกไปถ่ายให้ดูนะคะว่า หิมะเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะว่าคิดว่าพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ไทยบางคนก็ยังไม่เคยเห็นหิมะเนาะว่ามันเป็นยังไงเนาะนะคะเดี๋ยวจะออกไปถ่ายให้ดูนะคะ